เอามาดูเกมในคู่สุดท้ายประจำสัปดาห์นี้ครับเป็นเกมระหว่างเดอะบูฟครับในชุดสีเขียวครับเจอกับหวานเย็นในชุดสีเหลืองครับ อ่าเดอะบูฟวันนี้ตัวผู้เล่นก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์ครับมาเจอกับทางด้านหวานเย็นครับ หวานเย็นในวันนี้ดูจากโดยรวมแล้วก็ตัวผู้เล่นนะตัวหลักๆยังอยู่กันค่อนข้างจะครบกันทีเดียวครับ ต้องเปิดยัดมาลูกนี้แม่เตะผิดเหลี่ยมออกหลังไปครับ เตะมุมยัดมาเตะลูกนี้แม่เตะพืชครับจังหวะสองเอ เจอลุมสองคนแล้วตู้ครับแม่ล็อกลอดขามาเฉยแล้วไปสามคนแล้วเอยิงโอ้โห แม่นี่โอ้โหดีสามคนนี่เอาไม่อยู่ครับโอ้เอนี่เทคนิคแปลวาวจริงครับ โอ้ไปเข้าทีละคนสองคนนี่โดนกันเป็นว่าเล่นเลยครับโอ้จังหวะนี้หลอกหายเลยครับ โอ้ยคมจริงๆครับแม่ โอ้หลบสามคนครับดูครับถ้าเข้าคนสองคนเนี่ยอาจจะทันครับแต่ว่านี่ไปเข้าทีละคนครับ โอ้ดูครับโดนหลอกทีละคนครับอ่าสามคนครับโดนเลยครับประตูนี้ ผู้รักษาประตูนี่หมดสิทธิ์เลยครับ เอาแป๊กจังหวะนี้แหมโดนดันนิดหนึ่งผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ เดฟให้ทะลุช่องมาจะให้เก้งไม่ถึงครับปิ๊ก เอ ปิ๊กอีกครั้งหนึ่งครับมาคราวนี้เตะทิ้ง พิวัตร โอ้โหตัดสินใจยิงเองครับลูกนี้ ใจร้อนไว้หน่อยครับทางขวาเพื่อนก็เรียกบอลอยู่ครับ หาขึ้นทางขวาติ เปลี่ยนแกนไปทางซ้ายครับปิ๊ก ให้แล้วหนึ่งสองกับกิมไม่ถึงครับ เอาแล้วไปจับบอลเสียครับพี่มัด ตูครับติให้มาโอ้เอลูกนี้จับไม่ได้ครับ ขอสั้นมา เดฟ จะข้ามฟากไม่ได้ครับดูครับต้องย้อนกลับมาเดฟ อ่าแล้วงัดข้ามฟากมาขวาตั้มแตะลงไปหนึ่งครับ แตะมาซ้ายเก้งเบิ้ลจังหวะเดียวไม่ถึงครับเอ ตัดได้ครับดูครับเราให้ทะลุช่องไม่ผ่าน ชิปมาทางซ้ายกิมมาโหม่งลูกนี้แล้วเพื่อนเอ้าถึงด้วยแล้ว โอ้โหดูครับแม่จับแล้วกระโดดโหม่งลูกนี้ โอ้โหนี่ปฏิกิริยาไวจริงๆครับ จังหวะจับแล้วตอนแรกเหมือนจะเสียจังหวะแล้วกระโดดโหม่งถึงอีกครับโอ้โหผู้สาวตัวต้องปัดทิ้งครับ เปิดยัดที่เสาแรกกับโหม่งทิ้งออกหลังไปยังเป็นเตะมุมอีกครั้งครับ เอาแล้วยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับเอ ตั้งเตะเล่นเร็วทันทีครับเดอะบูฟ แบ็ค เดฟ ไปทางเก่าครับเดฟให้พี่มัดลูกนี้จับบอลเสียครับ เอ กิมแหมจังหวะสองดูก็ฝืนอยู่ให้มาไม่ผ่านเดฟครับบังอยู่เจอลุมสองคนมาได้ครับ เข้าซ้ายแล้วตู้โหยิงลูกนี้ไม่ได้ครับ เห็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับเล่นสั้นๆครับ ตั้ม สมัติ ให้มาตั้มไปต่อครับตั้ม เตะทิ้งแป๊กนิดนึงอ่ายังได้อยู่ วัดให้ย้อนกลับมาตั้ม ให้มาพี่มาเข้าขวาแล้ว โอ้โหไม่ตรงกรอบครับทางขวานี่ก็มีทางด้านแป๊กเนี่ยเติมขึ้นมาด้วยครับ จังหวะนี้ตัดสินใจยิงแล้วไม่ตรงกรอบอาร์เอ ชิปมาทางขวาครับกิม โอ้โหจะให้กลับมาทางด้านเอทีไม่ได้ครับ โอ้ดู จังหวะให้ไปริมเส้นทั้งสองข้างอันตรายเลยครับของหวานเย็นครับ ผู้เล่นนี่ถ่างคอยถ่างเอาบอลให้ริมเส้นด้านข้างตลอดครับ เอาแล้วเน่งๆกิ้มยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ไปเสียบอลครับเจ๊งก็จังหวะจะคล้องบอลครับ โอ้แล้วตัวแย่มาลูกนี้ไม่ฟาวแน่นอนครับโอ้กิ้มที่บอลเต็มๆครับโอ้โหเดอะบุ๊ก เสียแบบนี้โอ้โหเสียหายครับกองหลัง หมดสิทธิ์เลยครับรวมถึงผู้สาตูก็ไม่รู้จะเซฟยังไงครับสองลูกที่โดนนี่โอ้โห ต่อจ่อเลยครับ แล้วยิงมานี่หมดสิทธิ์รับเลยครับ โอ้โหดูว่านี่เพสสูงเลยครับหวานเย็น เก่ง ให้ทางซ้ายมาที่มัด เปิดลูกนี้ฉลับ แล้วปล่อยออกหลังครับเอาเป็นเตะมุม ย้อนไปทางขวา ไป เด็บเอา ให้ยากครับลูกนี้ ติ ตั้มเตะอาจออกข้างไปเป็นบอลทุ่มของเดอะบุ๊คครับ นัด เอาล็อกลูกนี้เสียเอ เอดูว่าฝืนอยู่แล้วให้โอ้โหตารู้ช่องมาสวยแล้ว ไม่ไม่ได้ครับโอ้โหต้องครับ โอ้แล้วลูกนี้ขาไปโดนเต็มหลังเลยครับ ยืนอยู่ด้านหลังแล้วคู่เข้ามา เป็นฟรีคิกครับ ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับตั้มโอ้โหหลุดเยอะเลยครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ บอย โอ้สาดมาไม่มีใครครับเอ้าแล้วแป๊กลูกนี้ โอ้ไปเสียเสียจังหวะไปนิดนึงครับจับหลุดออกข้างไปเอง ยิงยัดอีกทีโอ้ยไม่ตรงกรอบครับอ่า โอ้คิดขึ้นมาครับ ตั้มจับบอลแรกไม่ดีแล้วดูฟิกแบบวันนี้ดู ต้องบอกว่าจังหวะไปเข้า เรียกว่าโดนเพสซิ่งเนี่ยทำได้ดีเลยครับสำหรับหวานเย็นครับเกมนี้ ไปต่อเก่งตูครับจังหวะนี้ลุยมาแล้วเปิดทางขวามีแป๊กเติมมาไม่ทันครับโอ้สนามมันลื่นครับ เกม จับบอลไม่ดีแล้วลูกนี้ห่างไปหน่อย เอาแล้วไปล็อกกลับมามาเล่นยากครับ ปุ่มไกลเลยครับเก่งเอาไปหลบด้วย ต่อเอาแล้วดูครับแม่โดนกดดันแล้วเล่นพลาดเองครับ จะเป็นบอลทุ่มของเดบูครับเล่นสั้นย้อนกลับมาตั้ม ให้มาพี่มัดเข้าขวาแล้วยิงยัดลูกนี้ชันแหลบออกข้างครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับเราไปยืนสองคน ยังไงครับ เปิดลึกมาลูกนี้ก็ลึกออกหลังไปเองครับ ต่างเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับ หวานเย็นครับ ผ่านครึ่งทางแล้วครับ ของสาดยาวขึ้นมาไม่แม่นครับ โอ้แต่จังหวะเปิ้ลเร็วขึ้นมาลูกนี้ไม่ดีครับ กระตุกทางขวาไม่ถึงครับอ่าเก็บกลับมาได้ เดี๋ยวบูแล้วไปเล่นกันดูก็ไม่บอลกันเล่นยากครับ อ่าเสียบอลกันมาโอ้โหแล้วเอทันหรือเปล่าทางขวาทันครับจังหวะนี้จับแล้วรอเพื่อน โอ้ยหลอกยิงเสาแรกครับโอ้โหเพื่อนรออยู่ก็สองคน ใช่ครับโอ้โหเล่นกันยากครับลูกนี้แล้วดูแล้วเจอสอง โอ้โหแล้วเลือกเลยครับกิมยิงเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับเด็ดขาดกว่าเยอะครับแม่หวานเย็นดูครับ โอ้แล้วกิมสองประตูแล้วครับมีลุ้นแฮตทริกเกมนี้ครับนานๆจะยิงหลายลูกครับกิม วันนี้ถูกดันเลยเล่น ศูนย์หน้าตัวเป้าครับแม่ก็ดูครับแล้ววันนี้ทำหน้าที่ได้ดีด้วยครับ มีโอกาสแล้วทำได้ทันทีครับ โอ้ จะเอาเป้ลงแล้วครับทางด้านเดอะวูฟครับ ถอดแป๊กออกครับแม่วันนี้เนี่ยเหมือนไม่ค่อยสมบูรณ์ครับขาด ผู้เล่นไปหลายคนเหมือนกันครับทางด้านเดอะวูฟครับ โอ้หลบไปสวยเป้ไปต่อแล้วลูกนี้โอ้โหเจอซ้อนสองเลยครับ อ่าแล้วลูกร่างใหญ่ทั้งคู่ครับของหวานเย็นครับ เล่นยากเลยครับ จะไปต่อลูกนี้เจอกับปิ๊กดูครับแม่ใหญ่กว่าแต่ว่าออกข้างครับเป็นบอลทุ่มเท่านั้นครับ ทุ่มข้ามฟากครับต้อง แล้วเก้งไปดักมาได้สวยครับให้มา โอ้โหพี่มัดแม่ใจร้อนครับจะยิงจังหวะนี้ เก้ง ได้ไปลูกทุ่มครับ จะทุ่มเร็วดูครับจะทุ่มไม่ใครครับเล่นสั้น เตะชันแหลบออกไปครับได้เป็นลูกทุ่มของหวานเย็นครับ วันนี้เกมลุกนี่โอ้โหทางเลือกมีค่อนข้างน้อยทีเดียวครับสำหรับเดอะบูครับ ต่ำ ไม่ย้อนหลังครับให้สั้นๆมาเด็ดหนึ่งสอง โอ้ยิงลูกนี้โอ้ป๋องนี่เพิ่งจะได้รับบอลครั้งแรกๆเลยครับ ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่า โอ้แล้วหลุดขึ้นมาทางซ้ายทันหรือเปล่าต้องทันด้วยแล้วไม่ออก เปิดลูกนี้ไม่ผ่านครับเตะทิ้งออกไปเลยแล้วจังหวะเดียว ยังได้เป็นบอลทุ่มครับทางด้านซ้ายครับของหวานเย็น เตะทิ้งออกมาแถวสองยังเป็นหวานเย็นครับปิ๊ก ติ เปิดอีกทีหนึ่งไม่ผ่านเก้งเอาแล้วแถวสองไม่มีใครเลยดูครับเต้ปั๊มที่บอลโอ้โหปิ๊กนี่ยิงไกลเลยครับอ่า บอลวันนี้ของทางด้าน เดอะบูฟเนี่ยต้องบอกว่าติดติดขัดขัดจริงๆครับโอ้วันนี้โดยเฉพาะเกมรุกนี่มีปัญหาเลยครับเอาแล้วดูให้บอลไม่ดีครับกระโดดมาพี่มัด คืนกลับไปทางขวาที่เด็กครับ ดูครับมีพื้นที่ครับให้มาพี่มัดหนึ่งสองไม่ผ่าน เต้เปิดครับลูกนี้ไม่ผ่านเอครับ ปิ๊ก เอาลูกนี้แหมจะวิ่งอ้อมโดนเตะอัดครับ ขอสั้นๆมา ตั้ม เต้ ให้ตามช่องไปสวยครับเก้ง ขวาว่างเลยจับแล้วเน่งๆยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ อ่านี่ครับโอ้ทำเกมมันสวยจริงครับแต่บุ๊กจังหวะนี้ครับโอ้โหดูครับ จากซ้ายที่ถ่ายไปขวาสุดแล้วต้องชมนะนั่นเดฟเลยจับแรกก็ดีครับไม่ห่างครับแล้วก็จังหวะสุดท้ายยิงคมเลยครับ โอ้โหแล้วตอนนี้ไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสามครับ อย่างน้อยๆพอได้ประตูตีไข่แตกในลูกเกมน่าจะโอ้ โมเมนตัมนั้นเริ่มจะเทมาบ้างครับ เล่นสั้นแล้วครับติ ดูครับแผ่นรองทำท่าจะไปครับแล้วเปิดไม่ผ่าน จังหวะสองเก้งถึงก่อนครับดูว่าโฉบตัดหน้ามา เก้ง รอเพื่อนครับเก้งโอ้โหงัดแล้วเพื่อนไปไหนแล้ว ต้อง ให้บอลสุดท้ายตั้ม ปั๊มกันอยู่จังหวะสุดท้ายรับเข้าซองครับ เอ พลิกจะหลบไปแหมบอลสุดท้ายยังได้เป็นลูกทุ่งครับ ล็อกมาแล้วโอ้โหขีดกันอยู่ยิงด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบครับเอ โตคิกครับ โอ้โหดูนะผู้สาตู ให้ผู้เล่นมาเตะแทนครับไม่กล้าเตะเองนะจังหวะนี้ สาดยาวขึ้นมาก็โอ้โหดูแม่เก้งวันนี้นี่บู๊จริงครับ จังหวะบอลเหมือนจะห่างจะห่างนี่ก็เล่นทุกลูกครับโอ้เรียกว่าความขยันมีครับเกมนี้ แต่ว่าก็ได้ผลไปแค่ลูกเดียวครับ ตามหลังอยู่สองประตูครับหนึ่งประตูต่อสาม เอาลูกบอลโอ้โหแม่จังหวะนี้ยังแก้สวยครับ ให้มาต้อง โอ้โหแล้วว่างเลยจ่ายแล้วโอ้โหนี่เรียบร้อยเหมือนกันครับ อ่าต้องชมครับคู่นี้ครับอุ้ยผัดกันแอสซิสต์เลยครับเอกับกิมครับ โอ้ผัดกันยิงผัดกันจ่ายครับมาดูครับสองคนนี้เยี่ยมเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่เล่นกันสองคน มีกันสองคนแล้วเนี่ยใช้เป็นประโยชน์สูงสุดครับต้องบอกอย่างนั้นครับ แต่ว่าโดนประตูที่สี่ในช่วงนาทีสุดท้ายตอนนี้ยากเลยครับ เปิดฉลับมายังได้เป็นลูกทุ่มครับ เก่ง ทันด้วยครับเก่งเอาแล้วทางขวาเก่ง ยิงแล้วอุ้ยไม่ได้ครับมาปัดปลายมือแล้วผู้ตัดสินให้เป็นเตะมุม ยังเป็นเตะมุมกดดันต่อครับพี่วัด ยัดมาตรงกลางมาอ้าวเรียบร้อยครับเอาครับโอ้ไล่มาเป็นสองประตูต่อสี่อ้าวความห่างเหลือแค่สองลูกเหมือนเดิมแล้วครับ อ่าต้องเป็นเรียกว่าโอ้เกมที่เรียกว่าดราม่าแน่นอนครับเกมแบบนี้ โอ้นาทีสุดท้ายครับสำหรับครึ่งเวลาแรก โอ้เกมผ่านไปเร็วจริงๆครับมีถึงเรียกว่าหกประตูอ้าวยิงชนคาน โอ้โห อ่าผู้รักษาประตูเสียจังหวะครับเกือบโดนแล้วครับ โอ้แล้วเร็วจังหวะนี้ตักมาได้ครับโอ้หวานเย็นจะลักไก่ยิงเสาแรกครับ
เต้อะเต้อะเล่นได้เออ
เตะ เดฟพี่มัด เก่งหนึ่งสอง ยังถึงครับพี่มัดจังหวะนี้เจอบอยครับ อาจจะไปแหวกยากเกินไปครับ แต่ทิ้งออกมากิมหลบไปได้แต่ว่าโดนทำฟาวล์ก่อนครับโอ้โห จังหวะโดนสะกิดนิดนึงครับหาลูกนี้ ถูหัวเข่าเลยครับกิม จังหวะโดนสะกิดมาครับ พยายามจะหลบครับจังหวะสุดท้ายไม่พ้นครับ ตั้งเตะครับไปโอ้โหนี่แกะยิงแล้วตูยิงดีด้วยครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับในครึ่งเวลาแรกครับโอ้เดี๋ยวพักดื่มน้ำแก้เกมสักครู่หนึ่งครับ สนุกจริงๆครับ